สวัสดีทุกคน เคยได้ยินเสียงกระดาษถูกพลิกในยามค่ำคืนหรือไม่ ลมยามดึกพัดผ่านรอยแยกของหน้าต่างคุณคิดว่าเป็นแค่แมวเดินผ่านกองหนังสือ แต่สมุดบันทึกเล่มนั้นกลับพลิกเปิดเองอีกหนึ่งหน้าหมึกค่อยๆปรากฏขึ้นทีละนิด คุณไม่กล้าหายใจได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาเก่าแก่ดังขึ้นตรงเวลา เรื่องราวคืนนี้มาจากผู้ฟังคนหนึ่งในตลาดหนังสือเก่าที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญในตอนต่อไปนะ สวัสดีฉันชื่อบันสา ประสบการณ์นี้จนถึงตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจว่าเป็นภาพหลอนหรือเธอมาจริงๆ เย็นวันนั้นฝนเพิ่งตก ลมยังไม่หยุดแต่ไม่แรงนักเหมือนมีคนเป่าลมเบาๆที่ข้างหู ตอรอกในตลาดวโรทั้งสายเปียกชุ่ม ไอน้ำเกาะติดอิฐหินไม่ยอมจางรองเท้าเหยียบลงไปมีเสียง แกรกเบาๆ พ่อค้าเริ่มเก็บผ้าใบกันฝนมีน้ำขังพอดึงก็สาดเปียกตัว กอเล่นฝนปนกับกลิ่นข้าวเหนียวสุกและมะม่วงโด่งไกลออกไปมีกลิ่นไอเสียจากเครื่องยนต์ดีเซล ฉันเพิ่งเลิกงานเดินออกจากร้านเครื่องเขียนมือยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์จากที่เช็ดฉันวางพลาสติก ไหล่เปียกเล็กน้อยชายเสื้อติดกับเอวด้านหลัง ฉันไม่ได้กลับบ้านทันที เดินเลี้ยวไปตามตรอกไม่กี่ก้าวมาถึงร้านหนังสือเก่าใกล้กำแพงด้านหลัง ตอนกลางวันคนพลุกพล่านแต่ตอนกลางคืนแทบไม่มีใคร หน้ากองชั้นวางมีสมุดบันทึกเก่าผูกด้วยเชือกป่านสูงจนแมวต้องกระโดดขึ้นไปฉันย่อตัวลงหยิบเล่มที่มุมงอออกมา ไม่ได้เลือกเนื้อหาแค่ชอบกระดาษที่เก่าจนเหลืองเหมือนถูกควันรม ฉันพลิกไปหน้าหนึ่งว่างเปล่าแต่มีรอยน้ำจางๆ ขอบกระดาษม้วนงอสัมผัสเหมือนเล็บมือบางๆ ฉันพลิกไปอีกหน้า ไม่มีตัวหนังสือ แต่มีกลิ่นหมึก เป็นกลิ่นหมึกดำเก่าๆเหมือนขวดน้ำหมึกที่ครูใหญ่ใช้เซ็นชื่อสมัยเด็กเปิดฝาแล้วกลิ่นฟุ้งทั้งห้อง ฉันปิดสมุดเอามือแตะที่ด้านหลัง กลิ่นยังอยู่ ฉันตัดสินใจซื้อ เจ้าของร้านนั่งอยู่ด้านในก้มหน้าปรับคลื่นวิทยุไม่มองฉัน ฉันวางเงิน20 บาทตรงหน้าเขา เขาพูดอะไรบางอย่างฉันไม่ได้ยินชัดเหมือนบอกว่าพลิกดูได้แต่ห้ามอ่านออกเสียง ฉันหันไปเขาก็หันหลังเดินไปเทน้ำที่ปากตรอกแล้ว ฉันถือถุงพลาสติกเดินกลับ ฟ้ามืดสนิท ตลาดเหลือแค่หลอดไฟนีออนไม่กี่ดวงสั่นไหว เหมือนแสงประภาคารที่ห่างไกล ลมพัดโค้งมาปะทะหลังคอเย็นเล็กน้อย ฉันเดินช้าๆ พื้นรองเท้าบางครั้งติดเศษกระดาษเหมือนเหยียบอะไรแล้วดึงไม่ออก ทางกลับบ้านต้องผ่านตรอกในย่านเมืองเก่าที่นั่นคือบ้านเช่าไม้2 ชั้นของฉัน บันไดแคบต้องกดสวิตช์ไฟ3 ครั้งถึงจะติด ฉันเดินขึ้นไปได้ยินเสียงฝีเท้าตัวเองตึงตึงตึงบนพื้นไม้ ในบ้านมีกลิ่นอับ เปิดประตูมาก็ได้กลิ่นไม้เก่ากับรอยเชื้อราที่มุมผนัง ลมยังไม่หยุดพัดผ่านรอยแยกหน้าต่างมีเสียงหวีดเหมือนเป่านกหวีด ฉันเปิดไฟ ไฟไม่ติดทันทีแต่กระพริบช้าๆเหมือนมีคนดึงไว้ พัดลมหมุนเอียดเอียดเสียงขาดขาด หายหายเหมือนคนแก่มีเสมหะติดคอ ฉันวางถุงพลาสติกบนโต๊ะดึงเก้าอี้ ขาเก้าอี้ครูดพื้นไม้มีเสียงดังแว่วเหมือนกระดาษเสียดสี ฉันเปิดสมุดบันทึกยังคงพลิกไปหน้าหนึ่ง ไม่มีตัวหนังสือ ลายกระดาษชัดเจนขึ้นบางจุดเหมือนถูกน้ำแช่แล้ว แห้งเร็วมีรอยย่นเป็นวง ฉันพลิกไปหน้าสอง ยังว่างเปล่า แต่คราวนี้ฉันไม่ได้พลิกต่อ ฉันมองมัน มันไม่ขยับฉันก็ไม่ขยับ ฉันยื่นมืออยากพลิกอีกหน้าแต่หยุดค้างกลางอากาศ ลมพัดเข้ามาอีกผ้าม่านขยับไหว ฉันปิดสมุดวางไว้มุมโต๊ะใกล้โคมไฟสีส้ม แสงไฟไม่นิ่งส่องบนโต๊ะเหมือนระลอกน้ำ ฉันอาบน้ำเสร็จนั่งที่ขอบเตียงฟังเสียงลม เหมือนมีคนเดินบนกระเบื้องไกลๆเดิน2-3 ก้าวแล้วหยุด ฉันดึงหน้าต่างให้แน่น กระจกมีรอยร้าวแสงลอดผ่านรอยแตกเป็นเส้นบาง ฉันปิดไฟ นอนลง แต่ไม่หลับ ฉันจ้องเพดานพัดลมยังหมุน เสียงเร็วบ้างช้าบ้างบางครั้งเหมือนหยุดแล้วหมุนต่อ ฉันหลับตา นานมาก ฉันคิดว่าเกือบหลับแล้ว แกรก เป็นเสียงจากลำคอลึกๆ เหมือนกลไกอะไรขยับกระทันหัน ฉันลืมตา ในห้องมืดสนิท เสียงนั้นไม่ใช่ภาพหลอน ฉันลุกขึ้นนั่งช้าๆ เหมือนมีคนรอให้ฉันขยับ ฉันไม่ได้เปิดไฟแค่นั่งนิ่ง ลมพัดเข้ามา แต่ไม่ใช่จากรอยหน้าต่างเหมือนลอดใต้ประตูไหลตามพื้นเย็นเฉียบ ฉันนึกถึงนาฬิกาเก่าในลิ้นชัก หน้าปัดเหลืองตัวเข็มนาฬิกาหักแบตเตอรี่ก็ถอดออกแล้ว แต่เสียงแกรกนั้นมาจากมัน ฉันไม่ขยับ แค่ฟัง ข้างนอกมีแมวร้องเสียงไม่ดัง แต่หางเสียงยาวเหมือนพูดอะไรบางอย่าง ฉันดึงผ้าห่มนอนลงอีกครั้ง แต่คืนนั้นฉันจ้องโต๊ะไม่หยุด สมุดบันทึกไม่ได้พลิกหน้า ไม่ได้ขยับ แต่เช้าวันต่อมาตอนลุกจากเตียงฉันเดินไปดู มันไม่อยู่ที่เดิม ขยับไปไม่ถึง5 เซนติเมตร กระดาษถูกพลิกเปิด ไม่ใช่หน้าหนึ่ง เป็นหน้าสาม ขอบกระดาษยับย่นหนักกว่าเดิม เหมือนถูกอะไรดึงครั้งหนึ่งแล้วปล่อย ฉันมองครั้งหนึ่งยังไม่มั่นใจเลยมองอีกครั้ง ไม่มีตัวหนังสือ แต่รอยพับตรงกลางกระดาษนูนขึ้น เหมือนข้างในมีอะไรที่ยังพูดไม่จบ บ่ายวันนั้นฝนตกครั้งที่สอง ไม่หนักเป็นฝนที่ตกลงบนกระเบื้องมีเสียง ปุบปับ เบาๆ เหมือนมีคนเคาะอะไรด้วยความรำคาญ ฉันกางร่มเดินกลับบ้านโครงร่มหลวมมีเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ น้ำจากชายคาดิ่งลงตามเชือกหยดลงบนราวไม้ดังปอกแปะ ก่อนเข้าบ้านฉันสะบัดร่ม ประตูไม่ได้ปิดสนิทผลักเบาๆก็เปิด ฉันไม่แปลกใจ บางครั้งลมก็พัดจนประตูแง้มออกครึ่งนิ้ว ในบ้านไม่มีเสียง แต่กลิ่นอับชื้นหนักขึ้น ชัดเจนกว่าเมื่อวาน เหมือนบ้านเก่าที่เพิ่งถูกเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ ฉันถอดรองเท้าเดินเข้าบ้าน วินาทีที่เท้าเหยียบพื้นรู้สึกว่ารองเท้าติดหนึบ ก้มลงดูเป็นน้ำ แต่ไม่ใช่น้ำที่ฉันนำเข้ามา ฉันยืนนิ่ง มองไปที่หน้าต่าง หน้าต่างปิดแน่นผ้าม่านไม่ขยับลมก็ไม่เข้ามา ฉันวางถุงบนโต๊ะนั่งลง สมุดบันทึกเล่มนั้นยังอยู่ที่เดิม ตอนเอื้อมมือไปหยิบมือฉันหยุดชะงัก มุมกระดาษงอขึ้น สูงกว่าเมื่อวานเหมือนเพิ่งถูกพัด ฉันเปิดหน้าหนึ่ง ว่างเปล่า หน้าสองก็ว่าง หน้าสามมีตัวหนังสือ ฉันชะงักมือ ไม่ใช่เขียนทับ เหมือนลอยขึ้นจากในกระดาษ ราวกับมีคนใช้หมึกวาดไว้ใต้กระดาษแล้วความชื้นบีบให้มันปรากฏ ตัวหนังสือค่อยๆชัดขึ้น เหมือนเลือดซึมจากบาดแผล เขียนว่า วชิรวิทย์นอ ลายมือไม่ใช่ของฉัน ก็ไม่ใช่ของใครที่ฉันรู้จัก ใต้ชื่อมีแถวเวลา 1:42 น.ฉันมองอยู่นาน หมึกยังไม่แห้ง ฉันคิดจะแตะด้วยนิ้ว แต่แตะได้ครึ่งทางก็หยุด ฉันเดินไปห้องครัวหยิบกระดาษทิชชู่มากดเบาๆ กระดาษซับหมึกออกมานิดหน่อย แต่ก็พากลิ่นออกมา เป็นกลิ่นเปรี้ยวจางๆ เหมือนกลิ่นจากมุมผนังชื้นที่มีแมลงคลานผ่าน ฉันพลิกไปอีกหน้า เขียนว่า นิตยาจังหวัด เวลา 3:12 น.ฉันจำสองชื่อนี้ไม่ได้ แต่ไม่รู้ทำไมฉันจดไว้ ฉันปิดสมุด นั่งนานมาก พัดลมหมุนช้าๆใบพัดเหมือนนาฬิกาเก่าส่งเสียงลากยาวนานกว่าจะครบรอบ ฉันอาบน้ำเสร็จเก็บสมุดใส่ลิ้นชัก ปิด แล้วเปิดดูอีกครั้ง มันไม่ขยับ ฉันถึงล็อกลิ้นชัก ตัวล็อกดัง แกรก ห้องเงียบสนิท เหมือนเสียงถูกดูดหาย ฉันขึ้นเตียง นอนหลับไม่สนิท ราวๆ 3:00 น.ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงดังตอนครบชั่วโมง เป็นแค่ครั้งเดียว แกรก เหมือนมีคนดึงกลไกโลหะเบาๆแต่ไม่ปล่อยสุด ฉันลุกขึ้นไม่เปิดไฟ หลังเสียงนั้นห้องนิ่งสนิท ลมไม่มี แต่ฉันได้ยินผ้าม่านขยับ เป็นเสียงยกขึ้นแล้วตกลง ไม่เหมือนถูกลมพัด ฉันจ้องหน้าต่าง ผ้าม่านปิดแต่มีมุมหนึ่งขยับ ไม่ใช่สั่นทั้งผืนเหมือนมีนิ้วจับเบาๆแล้วปล่อย ฉันไม่ขยับ แค่มอง ลมไม่เข้ามา แต่ในห้องเย็นลง ฉันพิงผนังนอนลง หลับตา ไม่ลืมตาอีก แต่หูได้ยินเสียง ไม่ใช่ลมไม่ใช่พัดลม เป็นเสียงกระดาษถูกพลิก ชึด หยุด แล้วดังอีก ชึด เหมือนมีคนพลิกกระดาษช้าๆเหมือนลากอะไรบางอย่าง ฉันลืมตามืด ไม่มีเสียงแล้ว แต่อากาศเหมือนชุ่มไปด้วยหมึกเปียก ฉันแตะปลายจมูกตามสัญชาตญาณ เย็น ฉันเดินไปเปิดลิ้นชัก ล็อกไม่ถูกแตะ แต่สมุดเปิดอยู่ หน้าที่เปิดว่างเปล่า แต่รอยกระดาษถูกกดลึกเหมือนเพิ่งถูกกด ฉันพลิกย้อนไปหน้าก่อน สองชื่อนั้นยังอยู่ หมึกแห้งแล้ว แต่กระดาษนูนขึ้นเหมือนด้านหลังมีอะไรที่ยังไม่โผล่ ฉันพลิกไปมาไม่เห็นตัวหนังสือใหม่ กำลังจะปิดพัดลมบนโต๊ะหยุดกระทันหัน ไม่ใช่ค่อยๆหยุด เป็นหยุดทันที ใบพัดหมุนครึ่งรอบแล้วนิ่ง ฉันจ้องมัน รอมันขยับ แต่ไม่ ฉันก้มมองหน้ากระดาษ ด้านล่างสุดมีจุดเล็กๆ เหมือนหยดหมึก ยังเปียก ฉันเอื้อมไปแตะแต่ก่อนนิ้วถึงจุดนั้นพัดลมดัง แกรง แล้วขยับ ฉันชักมือกลับ ยืนนิ่ง รอ10 วินาทีพัดลมหมุนต่อ หมุนช้าๆเหมือนผลักอะไรออกไป ฉันไม่แตะหน้านั้นอีก ค่อยๆปิดสมุด ตอนปิดกระดาษเหมือนดีดตัว ราวกับขัดขืนแล้วยอมกลับ ฉันนั่งทั้งคืน นอกหน้าต่างแมวร้องหลายครั้ง ทุกครั้งลากยาวเหมือนฉุดอะไร ฉันไม่หลับ ใกล้สว่างฉันได้ยินเสียงน้ำหยดบนพื้น ไม่ใช่จากด้านบนแต่จากมุมห้อง ฉันเดินไปดูและเห็นน้ำสีดำซึมออกมาจากรอยแตกในผนัง ไม่มากแต่ไหลต่อเนื่องหยดลงพื้นไม้ พื้นไม้ซับน้ำช้า แต่ตรงนั้นสีเข้มขึ้น ฉันไม่ได้เช็ด แค่มองมันหยด จะนกตัวแรกนอกบ้านร้องน้ำถึงหยุด ฉันหันไปดูโต๊ะ ลิ้นชักปิดอยู่ แต่บนโต๊ะมีกระดาษเหมือนหลุดจากรอยแยก ฉันพลิกมัน ด้านหลังมีตัวหนังสือ ไม่ใช่ชื่อ เป็นวันที่แม่เคยพูดตอนฉันยังเด็ก ฉันดูดีๆ เป็นวันครบรอบที่แม่จากไป แต่ลายมือไม่ใช่ของแม่ เป็นของฉันเอง ฝนตก3 วัน ไม่ใช่ฝนกระหน่ำ เป็นฝนขาดขาดหายหายเหมือนลืมเก็บท้าย บางครั้งมีเสียงบางครั้งเหมือนหมอกตกลงมามองไม่เห็นรอยน้ำ ฉันไม่ออกไปไหน นอนขดอยู่ในบ้านเปิดพัดลมมองผ้าม่านขยับลอยไปมา น้ำสีดำที่มุมห้องยังซึม หยดไม่เร็วแต่สม่ำเสมอ ทุก5-6 วินาทีหยดหนึ่ง เหมือนจังหวะอะไรสักอย่าง ฉันนับแล้ว ไม่เร็วไม่ช้า เหมือนรออะไรบางอย่าง ฉันไม่แตะสมุดบันทึกเล่มนั้นอีก มันอยู่ในลิ้นชัก แต่ทุกคืนมันจะเลื่อนออกมานิดหน่อย ไม่ใช่ทั้งเล่ม แค่เผยมุมกระดาษ เหมือนมีคนดึงออกมาเล็กน้อยรอให้ฉันสังเกต คืนวันที่3 นาฬิกาดังครั้งหนึ่งตามปกติ แค่ครั้งเดียว แกรก ฉันลุกขึ้นไม่เปิดไฟ พัดลมหยุด2 วินาทีแล้วหมุนต่อ ผ้าม่านไม่มีลมแต่ขยับ ไม่ใช่ลอยทั้งผืนแต่โก่งเล็กน้อยเหมือนหลังแมวหดตัว ฉันเปิดลิ้นชัก สมุดบันทึกเปิดไปหน้าหนึ่ง เขียนว่า ชนันพรสอ เวลา2:27 น.ฉันไม่รู้จักคนนี้ แต่ฉันไม่แตะสมุดแค่มอง คืนนั้นฉันไม่หลับ วันรุ่งขึ้นฉันค้นหน้าแจ้งข่าวมรณกรรมย้อนหลัง ค้นชื่อเหล่านั้น จาก5ชื่อพบ3ชื่อ ทั้ง3เสียชีวิตในสัปดาห์นี้ สาเหตุต่างกันสถานที่ต่างกันแต่เวลาตรงกัน ฉันจ้องหน้าสุดท้าย หลังคืนนั้นพัดลมเริ่มผิดปกติ บางครั้งหยุดกระทันหันแล้วหมุนต่อ บางครั้งเหมือนติดขัดแล้วหมุนเร็วราวกับเหยียบคันเร่ง ฉันเริ่มได้ยินเสียง ไม่ใช่จากนอกบ้านแต่ในบ้าน เสียงกระดาษถูกพลิก ทุกคืนหลังตี 3ไม่ดังแต่ยาว บางครั้งพลิกครึ่งทางแล้วหยุดบางครั้งดัง ปั๊บ ปิดลง ฉันอยากนอนแต่หลับไม่ได้ ปิดตาแล้วหูกลับชัดเจนขึ้น เสียงพลิกกระดาษ เสียงน้ำหยด เสียงพัดลมครูด ทุกอย่างเหมือนตั้งใจให้ฉันได้ยิน คืนหนึ่งฉันฝันเห็นคนนั่งที่โต๊ะ หันหลังให้ฉัน ผมยาวปกคลุม มือพลิกสมุดบันทึกของฉัน เธอพลิกช้าๆทุกหน้าใช้เล็บขูดขอบแล้วเปิด กระดาษเก่ามาก ตอนพลิกมีเสียงเหมือนถอนหายใจ ฉันตื่นตอนฟ้ายังมืด เก้าอี้ที่โต๊ะถูกดึงออกเล็กน้อย แค่นิดเดียว เหมือนมีคนนั่งแล้วลุก ฉันไม่แตะมัน แค่นั่งบนเตียงมอง ฉันมองนาทีหนึ่ง มันไม่ขยับ แต่ฉันรู้กระดาษนั้นมีตัวหนังสือเพิ่ม ฉันเดินไปดู จริงด้วย เป็นชื่อครูสมัยประถมของฉัน เธอเกษียณไปหลายปี ฉันไม่ได้ติดต่อมาเป็น10 ปี ไม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ฉันไม่ค้น แค่มองหน้ากระดาษไม่ทำอะไร วันหนึ่งฉันโยนสมุดลงถังขยะในครัว กดทับใต้กล่องข้าว ปิดไฟ คิดว่าอาจจะจบ กลางดึกฉันลุกเข้าห้องน้ำ ตอนล้างมือได้ยินเสียง ปั๊บ เบาๆ เหมือนอะไรตกลงจากที่สูงกระทบพื้นไม้ ฉันเดินออกไป เท้าเหยียบพื้นรู้สึกนุ่ม ก้มลง สมุดบันทึกเล่มนั้นเปิดกลางอยู่บนพื้น หน้าที่เปิดว่างเปล่า แต่ขอบกระดาษดำ เหมือนถูกไฟไหม้แต่ขอบม้วนแค่วงเดียว ฉันจ้องมัน มององค์กระดาษนั้นค่อยๆ หายใจ จริงๆ มันหายใจ กระดาษนูนขึ้นแล้วค่อยๆ แบนลง เหมือนดูดหมึกเต็มแล้วกลั้นไม่เขียน ฉันเก็บขึ้นมามือเปียก ไม่ใช่น้ำเป็นความเย็นลื่นปนน้ำมันและหมึก ฉันเอามันคืนลิ้นชัก ล็อก แต่เช้าวันต่อมาล็อกเปิด บนโต๊ะมีกระดาษหนึ่งหน้า ไม่ใช่ทั้งเล่ม เป็นหน้าเดียว เขียนชื่อหนึ่ง ชื่อที่ฉันไม่รู้จัก แต่ด้านล่างมีเวลา เป็นเวลาที่ฉันเกิด ตี 3 7 นาที ฉันนั่งลงดูหน้ากระดาษนั้นดีๆ ยื่นมือไปหยุดครู่หนึ่ง แล้วยื่นต่อพลิกขอบ ด้านหลังเขียนชื่อแม่ ตัวเล็กแถวหนึ่งเขียนเอียง ลายมือไม่เหมือนคนเขียน เหมือนมีคนเอาชื่อแม่ใส่ในกระดาษแล้วลบแต่ทิ้งรอย วันนั้นฉันไปพลิกสมุดทะเบียน ช่องผู้ปกครองเป็นชื่อป้า ช่องแม่เขียนชื่อเธอตามด้วย ถึงแก่กรรม ฉันรู้ว่าเธอตายตอนคลอดยาก แต่ฉันจำได้เธอกอดฉัน กอดแน่นมีกลิ่นน้ำมันฝ้ายและยาต้ม ฉันจำได้เธอห่มผ้าให้ฉัน แต่บันทึกบอกเธอตายเช้าวันที่ฉันเกิด ตรงกับเวลาบนกระดาษนั้นแป๊ะ ฉันไม่ค้นต่อ แค่กลับบ้าน คืนนั้นลิ้นชักเด้งเปิดเอง แกรก เหมือนมีคนผลักเบาๆจากข้างใน ฉันเดินไปนั่งลงช้าๆ มองมัน มันก็มองฉัน ไม่ใช่ขยับ แต่โค้งของหน้ากระดาษตรงมาที่ฉันเหมือนดวงตา หน้านั้นเขียนชื่อฉัน แต่สะกดผิด ตัวอักษรถูกต้องแต่เรียงลำดับผิด ฉันอยากลบมัน ยื่นมือไปครึ่งทางแล้วหยุด ฉันลุกขึ้น ลิ้นชักปิดเอง แกรก ฉันไม่ขยับ พัดลมบนโต๊ะค่อยๆหยุด เสียงน้ำหยดก็หยุด ทั้งห้องเงียบกริบ เงียบจนเหลือแค่ฉันกับมัน คืนนั้นบ้านอ้าวหนัก ไม่มีลม หน้าต่างปิดแต่ผ้าม่านขยับ ไม่ใช่ลอยทั้งผืนแต่ที่มุมม้วนขึ้นเล็กน้อยแล้วตกลง เหมือนมีคนข้างหลังค่อยๆสะกิด ฉันนั่งบนเตียงมองมันทำซ้ำ ผ้าม่านสั่นครั้งหนึ่งหยุดแล้วสั่นอีก จังหวะนิ่งไม่เร็วไม่ช้า ฉันไม่เดินไป แค่นั่ง โคมไฟบนโต๊ะยังสว่างแต่แสงผิดปกติ เหลืองปนเทา เหมือนหลอดไฟมีฝุ่นเกาะ ฉันลุกเดินไปที่โต๊ะ สมุดบันทึกไม่ได้เปิดแต่ขอบกระดาษงอขึ้น เหมือนกระดาษกำลังดิ้นรนจะหลุดออกมาอีกนิดเดียวก็สำเร็จ ฉันนั่งลงวางมือบนกระดาษกดมันไว้ พัดลมไม่ขยับ เสียงน้ำหยดที่มุมห้องก็หยุด ทั้งห้องมีแค่เสียงฝ่ามือฉันเสียดสีกับกระดาษ ฉันค่อยๆเปิดมัน หน้าหนึ่งไม่ขยับ หน้าสองขยับเล็กน้อย ฉันไม่ได้พลิกมันม้วนขอบเองเหมือนเปลือกตาที่สั่น ฉันพลิกต่อ กระดาษเริ่มชื้น หน้าสามมีชื่อเขียนไว้ ฉันไม่รู้จัก แต่ด้านล่างเป็นเวลา 3:07 น.ตรงกับวันเกิดฉัน ฉันไม่แตะหน้านั้น แค่มอง ตัวหนังสือบนกระดาษค่อยๆฟุ้ง เหมือนกำลังหายใจ ฉันปิดสมุดเก็บกลับลิ้นชัก ปิด ไม่ล็อก ฉันกลับไปที่เตียง นั่ง พัดลมเริ่มหมุนช้าๆ เสียงวนเป็นวงเหมือนมีคนรูดซิบบนหลังคา ฉันกำลังจะนอนได้ยินเสียงดังเบาๆจากผนัง เหมือนไม้ถูกเหยียบ ไม่หนักเป็นฝีเท้าค่อยๆ หยุดเดินหยุด เสียงจากมุมห้องค่อยๆเคลื่อนมาหาฉัน ฉันกลั้นหายใจ ไม่กล้าขยับ ฝีเท้าสะดุดที่หน้าประตู เบามากมีบางอย่างทิ้งเงาใต้รอยประตู ไม่ยาว ไม่ใช่เงาคนเต็มตัว แค่ครึ่งเดียว เหมือนคนโก่งตัว ฉันไม่ไปเปิดประตู แค่มองเงานั้นนิ่งอยู่ ราว10 วินาที มันถอยไป ไม่มีเสียง ฉันลุกเดินช้าๆไปที่ประตู ลูกบิดเย็น เหมือนแช่น้ำบาดาล ฉันไม่เปิด แค่ค่อยๆแนบหูกับประตู ข้างนอกไม่มีเสียงฝีเท้า แต่ได้ยินเสียงลม ไม่ใช่คนพูด เป็นลมหายใจ สูบเข้าแต่ไม่ปล่อย ฉันยืนนาทีหนึ่ง แล้วมาหายใจหยุด ฉันกลับไปนั่งที่โต๊ะ สมุดบันทึกเล่มนั้นอยู่บนโต๊ะ ฉันไม่ได้หยิบออกมา มันวางตรงหน้าฉันกระดาษกึ่งเปิดเหมือนรอ ฉันไม่พลิก แค่มอง ลมเข้ามาอีก แต่ไม่ใช่จากหน้าต่าง มาจากเพดาน ฉันเงยหน้าพัดลมตรงกลางเพดานหยุด แต่ใบพัดสั่นเบาๆ ไม่ใช่ลม เป็นแรงจากของหนักที่เพิ่งถูกยกออก ฉันลุกเดินไปมุมห้องเงยมอง ใบพัดหันตรงมาที่ฉัน แสงด้านล่างส่องมุมผนัง ฉันเห็นก้อนสีดำเล็กๆ ไม่ใช่เงา เป็นเงาที่มีตัวตน เหมือนมัดผม ติดบนผนังห้อยลงมาไม่ขยับ ฉันจ้องก้อนนั้น1 นาที 2 นาที มันไม่เปลี่ยน ฉันคิดจะเดินไป แต่ยกเท้าได้นิดเดียวพัดลมขยับดังแว่ว ฉันถอนเท้ากลับ ยืนนิ่ง ก้อนดำที่มุมผนังค่อยๆหดกลับ เหมือนถูกใครดึงขึ้นไป ฉันหันมองหน้าต่าง บนกระจกมีเงาหน้าคน ไม่ใช่หันตรง เป็นด้านหลัง ผมยาวติดกระจกมีรอยน้ำ หัวเธอพิงกระจก ผมห้อยลงตามกระจกมองไม่เห็นหน้า แต่ฉันรู้เธอมองเข้ามาในห้อง มองฉัน ฉันไม่ขยับ แค่มองเงาหลังนั้น เธอยืนนาน กระจกไม่มีฝ้าไม่มีรอยมือ แต่มีสายน้ำไหลจากผมลงมา หยดบนขอบหน้าต่างแล้วหายไป ฉันนั่งกลับที่โต๊ะ ไม่มองหน้าต่าง ไม่พลิกสมุด ฉันปิดมัน ผลักใส่ลิ้นชัก ปิด ลมหยุด ไฟไม่ดับแต่ทึมลง เหมือนถูกผ้าคลุม ฉันไม่พูด ไม่ถาม ไม่เอ่ย แค่นั่ง รอให้คืนนั้นผ่านไป ฉันพกสมุดบันทึกไปบ้านป้า ป้าอยู่ทางตะวันตกของเชียงใหม่ ใกล้คันคลองเมืองเก่า หน้าบ้านมีต้นมะม่วง ใต้ต้นมีสมุนไพรตากแห้งและผ้าสีซีดลมพัดมาก็ส่งกลิ่นหญ้าคาว ฉันไม่ได้บอกล่วงหน้า ไปถึงตอนฟ้าใกล้มืด ป้ากำลังเก็บผ้าตากที่หน้าประตู ฉันยืนใต้ขั้นบันไดไม้ ป้าไม่ถามว่ามาทำไม แค่มองฉันแล้วบอก เข้ามา ในบ้านแสงเหลือง ไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นตะเกียงน้ำมัน มืดสลัวแต่ไม่แสบตา อากาศอบอวลมีกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหมดอายุ ฉันวางสมุดไว้หน้าป้า ป้าไม่เปิด แค่ใช้ผ้าสะอาดคลุมแล้วขยับไปข้างๆ ป้าเดินเข้าห้องในหยิบโถเล็กออกมา ข้างในเป็นเส้นด้ายแดงบางม้วนเป็นก้อนขอบมีรอยไหม้ ป้าบอกให้ฉันนั่ง เริ่มพันได้จากข้อมือซ้าย หนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ เคลื่อนไหวช้าเหมือนรออะไร ปลายได้ชื้น ป้าไม่ผูกแต่กดเบาๆบนผิวฉัน ใช้หัวแม่มือกด กดเบาๆเหมือนเตือนว่า เธอยังอยู่ ป้าไม่พูด ป้าเดินไปที่หิ้งพระจุดธูป3 ดอก ธูปใหม่ แต่ถ้วยรองขี้ธูปเต็มไปนานแล้ว ตอนป้าปักธูปขี้ธูปไม่ร่วง กลับตั้งตรง ฉันมองธูป3 ดอกนั้น เปลวไฟเล็กแต่ควันหนัก เหมือนเผาอะไรเกินมา ฉันไม่ได้ถามว่าป้าทำอะไร ป้าก็ไม่อธิบาย ธูปไม่ถึงครึ่งป้าเดินกลับมาหาฉันถือชามเล็ก ในชามเป็นน้ำสะอาด ผิวน้ำมีกลีบดอกไม้แห้ง3 กลีบ ป้าสะบัดน้ำลงบนหลังมือฉัน หนึ่งหยด หนึ่งหยด ห่างนาน ทุกหยดมีกลิ่นดอกไม้ เป็นกลิ่นดอกไม้จากงานวัดสมัยก่อนแห้งแล้วก็ยังหอม หยดสุดท้ายป้าสะบัดลงหน้าผากฉัน ฉันหลับตา ไม่รู้สึกถึงน้ำ มีแต่ความเย็น ป้าวางชามหยิบสมุดบันทึกที่ห่อผ้า ไม่เปิด แค่ใส่ถุงพลาสติกสีดำมัดแน่นแล้วห่อผ้าอีกชั้น ป้าบอกอย่าเอากลับมาอีก น้ำเสียงไม่หนักแต่ชัดเจน ป้าเดินเข้าครัวออกมาถือกระดาษ เป็นด้านหลังบิลเก่า ป้าวาดเส้นบางส่วน ไม่มีตัวหนังสือ แค่เส้นตัดกันบางเส้นวนเป็นวงบางเส้นขาด ป้าให้กระดาษฉัน ไม่บอกว่าใช้ทำอะไร ฉันรับมาใส่กระเป๋า ป้ามองฉันนิ่งครู่หนึ่งแล้วบอก วันที่เธอเกิดฝนตกหนักมาก ไฟในโรงพยาบาลดับหมอบอกต้องตัดสินใจเร็ว แม่เธอไม่น่าจะยืนยันแต่เธอไม่พูดอะไรสักคำ ฉันนิ่ง ป้าพูดต่อ เธอไม่เคยไปไหน เดี๋ยวกลับไปปิดไฟหน้าประตูอย่าดึงม่าน ถ้าเธอยังจำเธอได้ เธอจะรู้ว่าเธอมองเห็น ฉันพยักหน้า ป้าไม่พูดอีก แค่ยื่นถ้วยน้ำสะอาดให้ ฉันเดินออกจากบ้าน ฟ้ามืดสนิท ในตรอกไม่มีไฟถนน ใบมะม่วงมีน้ำหยดลมพัดลงมาเหมือนฝีเท้าเล็กๆ ฉันกลับถึงบ้าน วางน้ำสะอาดไว้หน้าประตู ไม่ปิดฝาไม่เขียนชื่อ แค่กดกระดาษใต้ก้นขวด เขียนชื่อฉันสมัยเด็กที่สะกดผิด เช้าวันต่อมา น้ำหาย ขวดยังอยู่ฝาไม่ถูกแตะ ฉันย่อตัวหยิบกระดาษ ตัวอักษรเลือน เหมือนมีคนบีบแล้ววางคืนที่ก้นขวด ฉันลุกหันมองหน้าต่าง บนกระจกมีรอยวง ไม่ใช่มือ เหมือนหน้าผากกดทิ้งรอย ตรงมีไอน้ำเล็กน้อย ลมพัดม่านไม่ขยับ ในบ้านไม่มีเสียง แต่ฉันรู้ เธอมาแล้ว หลังจากนั้นฉันไม่เปิดสมุดบันทึกเล่มนั้นอีก มันถูกห่อในถุงผ้าดำฉันพันเทปกาว3 รอบ เก็บไว้ใต้สุดของตู้เสื้อผ้าทับด้วยกระเป๋านักเรียนเก่า ประตูตู้ฉันมัดเชือก2 รอบไม่ใช่กลัวหล่น แต่กลัวมันเปิดเอง เชือกนั้นเก่า วันหนึ่งฉันเห็นปมหลวมไปนิด ฉันไม่ผูกใหม่ แค่พันเพิ่มอีก1 รอบ แล้วปิด ไม่ล็อก ในห้องไม่มีรอยเท้าอีก รอยน้ำที่มุมห้องค่อยๆแห้ง แต่พื้นไม้ตรงนั้นสีไม่จาง เป็นสีเทาเข้มเหมือนถูกเผา ฉันลองขัดด้วยแปรงขูดด้วยกระดาษทราย ไม่ได้ผล รอยนั้นยังอยู่ ฉันไม่ได้ไปโรงพยาบาล ไม่พลิกสมุดทะเบียนอีก ป้าส่งถุงหอมมา ข้างในมีใบไม้แห้ง3 ใบและผ้าขาดนิดหน่อย ฉันไม่แกะดูวางไว้ข้างถุงผ้าของสมุด ในบ้านบางครั้งยังมีกลิ่นหมึก ไม่ใช่ทุกวัน บางคืนลุกเข้าห้องน้ำเดินผ่านโต๊ะจะได้กลิ่นวูบหนึ่ง แล้วหายไป ฉันไม่เปิดไฟหาต้นตอ ไม่ตรวจหน้าต่างว่าเปิดหรือไม่ แค่เปิดก๊อกน้ำล้างออก แล้วกลับไปนอน ฉันไม่ฝันอีก แต่บางเช้าตื่นมาหลังมือมีรอยแดง เหมือนถูกเชือกขูด ไม่เจ็บ เป็นรอยวงจางแต่เห็น ไม่กี่ชั่วโมงก็หาย คืนหนึ่งฉันฝันถึงแม่ หันหลังยืนที่หน้าต่างสวมเสื้อขาวยาวที่ฉันจำได้สมัยเด็ก เธอไม่พูด ฉันไม่เรียก เธอยืนนิ่งเหมือนรอลมพัดม่าน ตื่นมาฉันเห็นม่านเปิด ฉันจำได้ว่าปิดไว้ แต่บางทีอาจจำผิด ฉันลุกดึงม่านปิด แล้วมองกระจกหน้าต่าง บนกระจกมีรอยน้ำวงเล็กๆ เหมือนมีคนเคาะด้วยข้อนิ้ว ไม่มีเสียง มีแค่รอย หลังวันนั้นฉันถอนล็อกลิ้นชัก ไม่ใช่ไม่กลัว แค่รู้สึกไม่มีอะไรต้องล็อกแล้ว ถ้ามันอยากเปิดมันจะเปิด ฉันรู้มันจะไม่เขียนชื่ออีก กระดาษหน้าสุดท้ายเหลืองแล้ว ขอบงอเหมือนบอก พอแล้ว ฉันไม่เปิดมัน ไม่ค้นชื่อก่อนหน้าในข่าว ฉันคิดบางทีสมุดเล่มนั้นไม่ได้มีไว้บันทึกคนตาย แต่เตือนคนเป็นว่าพวกเขาควรอยู่อีกหรือไม่ ตอนนี้ฉันออกจากบ้านจะวางน้ำถ้วยหนึ่งไว้หน้าประตู ไม่มาก ไม่เขียนชื่อไม่ติดยันต์ บางวันน้ำยังเต็มบางวันหายไปครึ่ง ฉันไม่คิดว่าใครเอาไป ไม่ถาม เพราะฉันรู้เธอยังอยู่ ไม่ใช่ทุกวัน แต่บางครั้งเดินที่ปากตรอกลมด้านหลังพัดแปลก แมวที่มุมจะหยุดกระทันหัน ธูปบนขอบหน้าต่างยังไม่จุดก็ควันขึ้นเอง ฉันไม่กลับไปร้านหนังสือเก่า ไม่ไปหาเจ้าของร้าน ร้านนั้นย้ายไป ตอนนี้เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า วันนั้นฉันเดินผ่านเห็นทีวีเก่ายังเปิด ภาพขาวดำ เหมือนหิมะนิ่ง แต่ฉันเห็นชัดมุมภาพมีสมุดบันทึก กึ่งเปิด หน้ากระดาษสั่น เหมือนรอให้ฉันไปพลิกหน้าสุดท้าย ฉันไม่เดินเข้า ไม่หันหลัง แค่เร่งฝีเท้า เข้าไปในฝูงชน เข้าไปในเสียง คืนนั้นฉันนอนเงียบ ลมไม่เข้ามา แมวไม่ร้อง ลิ้นชักไม่ดัง ไฟไม่กระพริบ แต่เช้าวันต่อมาตื่นมาเห็นกระดาษบนโต๊ะ ว่างเปล่า มุมงอเล็กน้อย เหมือนมีคนเพิ่งพลิกแล้วหล่น ฉันไม่แตะ ไม่เก็บ แค่นั่งมองหน้ากระดาษนั้นครู่หนึ่ง มันไม่เขียนอะไร แต่ฉันรู้ เธอยังอยู่